สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม Kingsley Coman นะผม เป็นปีกขวานะ RWF นะครับผมไว้ตันที่ 95 นะฮะ มาของบาเยิร์นนะผม ถนัดเท้าขวานะ Kingsley Coman ทำเกมรุก 81 ครับผมบอลโทรน 93 เลี้ยงบอล 87 ระวังตัว 92 สองสั้น 84 ก็ถือว่าได้อยู่นะ 84 นะเปิดบอล 78 ก็น้อยอยู่นะจบสกอร์ 90 แล้วก็ความโค้ง 90 นะสปีด 99 สปีดต้น 99 อยู่แล้วตรงนี้ผมสปีดจัดเลยนะฮะพลังการยิง 87นะผมกระโดด 85 balance 96 stamina 88 นะผม สายความเร็วจบสกอร์ได้ไหม ก็ 90 นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ skill ก็จะมี double touch ครับผม cross over turn ฮะ cut behind turn พวก skill ยิงไกลยิงลูกฮุก มี skill เรียกฟาวล์แล้วก็ super sub นะผม สไตล์ก็จะเป็นแบบปีกตัวทำสกอร์นะผม ปีกตัวทำสกอร์ก็คือ เลี้ยงไปข้างหน้าแล้วก็ตัดเข้าในแล้วก็มายิงนะผมนะเลี้ยงไปและตัดเข้าในเพื่อยิงนะครับผมโอเค โกมองนะมา จับลงเล่น Open Challenge นะ Open Challenge อันนี้ ลุยครับผม โอเคครับผม
Well, what a lovely, lovely day. Absolutely glorious weather here as we welcome you to
มาผม เกม แรกนะ ฮะ
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
Kingsley Coman โอเคเกมนี้ไม่ค่อย ฟิตสักเท่าไหร่นะฮะ
We've been talking about this one for a while, and they have rolled up to it in fantastic numbers.
มา โกมองสองสั้นก็ ถือว่าได้อยู่นะ สอง สั้นๆถือว่าได้อยู่ โรนโดยกไปฝั่งนู้นโกมอง
You should see the roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
ทันอยู่แล้วลูก นี้ ลองเปิด โค้งๆโมงอันซูฟาติ
It has been bumper to bumper. The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
ไม่ใช่สายโมงด้วยดิ ไม่ใช่สายโมงด้วยดินะผมแต่เปิดบอลก็พอได้อยู่นะฮะ ค่อนข้างแม่นเหมือนกัน
And the round the block for their tickets as soon as we knew the date of the fixture.
มาที่โกมอง ฝาก ที่ราย การยกมาอย่างนี้
Well, now they can't wait for it to begin.
โกมองมา แล้วก็ปัด เข้าในโรนโดยิงเรียบร้อยโอ้โห
And begin it will. And the finish!
assist ไปหนึ่งฮะ
It's a goal!
คิงสลีย์โกมัง
And some of the best managers I've played for insist on starting games as you mean to go on.
นะครับผม ถือว่าได้อยู่นะส่ง สั้นได้อยู่นะ ส่งสั้น ได้นะ ค วามเร็ว นี้ได้อยู่แล้วฮะ
And we've just seen a very important opening goal right in the corner.
มา
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
ที่เมสซี่ครับผมมาที่ โกมองฮะ มาที่โด มาโก
That's a cracking goal.
มอง ปาดมาที่คิมมิกครับผมล็อกบอลวนมา ที่
And that has added a whole new complexion to the game.
โกมองลูกนี้รอเมส ซี่กระชากหนีเข้า
Well, there's resilience for you, Peter.
ซ้ายยิง
As a side, they never lost focus despite the setback.
ยังติดกองหลังอยู่ ฮะ มาที่โกมอง อีกครั้งกระชากเหมือนเดิม
And this is thoroughly merited for me.
ลูก
Now they can...
นี้ โดนบังนิดหน่อย
Coman!
นะ
Coman
โดนเบียดนิดหน่อยว่ะ
weighed up the options
นะผมแต่ความเร็วนี่จัดเลยนะกระชากมีหลุดตลอดนะฮะ
and picked the wrong route.
มาที่โกมองฮะ
Coman.
มาคริสเตียโน
Now it's Cristiano Ronaldo.
โดปาดมาที่โกมอง โกมองแทงมาให้ดูลูก น
It has got through to him.
ี้ ไม่ถึงนะแต่บอลยาวไปหน่อย
Hector, he's had a Go!
โอเคผมจบครึ่งแรก
Good effort, and it is right on half-time.
ฮะ โอ้มอง ผม assist ไป1เม็ดสำหรับเกมนี้นะผมนะ
So a very good half of football,
assist ไป 1 ลูกนะผมโกมองความเร็วถือว่าได้นะ
3 goals and just one separating them.
กระชากก็หายอยู่แล้วนะผม
And we are after the break.
ความเร็วจัด เลยนะฮะ
Well, give me a moment. And if anything's going to happen, it's got to happen now.
มาที่ ดูฮะ ฝากเมส ซี่ มาที่
Well, it's looking like too little too late, but they are giving it all they have.
โกมอง มาที่โด โดไป โกมองอีกครั้งแล้วก็แทงมาอย่างนี้โดถึงยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห
And a shot! He has got it!
นะ เกมนี้ก็จัดไปครับผมไม่ ค่อยเด่นเท่าไหร่
They thought it was over!
นะแต่ก็ ถือว่าทำเกมได้
It's all square once more!
อยู่ กูมองว่ามันไม่ค่อยฟิตด้วยแหละนะผมเกมนี้มา
Perfect.
ถึงอันซูฟาติมาฝากที่
Not to think too much about things, just put your foot through it, and
กูมองปัดเข้ากลางโอ้โหค่อนข้างแม่นเหมือนกันนะ
that was a good example. Great contact, and
แทงบอล สั้นๆค่อนข้างแม่นฝากกูมองยิงดีครับ
the keeper had very little chance.
ยิง ดีครับยิงดีครับโอ้โหกว่าจะยิงได้
So all square. Goes for goal! It's scored!
โอ้โหคลุกคลิกกันอยู่นะครับผมลูกนี้
Right at the death! That surely must be the winner.
โอ้โหจะ ฮาหรือว่าจะอะไรเดียวดูดิ จะยิง ก็ไม่ได้ยิงครับผม
It's no accident when this kind of thing happens.
มา กูมองยิงลูก
Top players are elevated to such a level because they have the will to keep going.
สุดท้ายครับผม นะจะยิงก็ไม่ ได้ยิง
And
โอเคผมจบเกมแรกฮะอยู่
that is that.
ที่ 3-2นะผมโกมอง
Well, somehow they turned it round.
นะผม assist ไป 1แล้วก็ ยิง 1ลูกที่2นี่ไม่แน่ใจนะ
Every ounce of energy, emotional, physical, mental,
ผม ลูก 2ไม่แน่ใจฮะ
is spent. That is some win.
มาคริสเตียโน่ได้ไป 7.5ครับผมยิง2เม็ด
Thrilling, nail-biting, perhaps frustrating until the very end.
ฮะ แล้วก็กู มอง ยิง1 assist 1ครับ ผมตามคาด
But we do have a winner.
นะ ก็เอาเรื่องอยู่นะ
Well, I just think that determination and persistence has paid off handsomely
กระชาก หลุดกระชากหายหา ช่องดี ขอดูไฮไลท์หน่อย นะผม
to squeeze the win out of a draw.
นะไฮไลท์ลูกสุดท้าย อ่ะ
Sometimes it comes down to grit and desire and the stubbornness to keep plugging away.
ขอดูลูกสุดท้ายครับผม ติดใจอยู่ติดใจอยู่ กดยิงไม่ติดสักที
And this has been great staying power.
ยังไม่ใช่ลูกนี้ฮะ ก็ยังไม่ใช่ ลูกนี้ฮะ
Just remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.
ก็ยัง ไม่ใช่ลูกนี้อยู่ดี ก็ น่าจะยังไม่ใช่ลูกนี้มั้ง ไม่ใช่ครับผม ลูกนี้ก็ไม่ใช่ฮะ นานเหลือเกิน ลูกนี้แน่นอน ปึ๊บส่งมาจะยิงลูกนี้ก็ไม่ยิงแล้วก็คลุกคลิกกันอยู่แล้วก็โอ้โหกว่าจะได้ยิงฮะลูกนี้กว่าจะได้ยิงแม่งกดไม่ติดสักทีนะชนกันไปชนกันมาสุดท้ายก็ได้นะครับผมดูส่งให้ดีโอ้โหติดเซฟนิดนึงฮะลูกนี้ยิงไม่ได้ติดอีกทีลูกนี้ก็ยิงไม่ได้โดนเบียดอีกแล้วก็ ปัง มี3ดอก มี3ดอกที่กดยิงไม่ติดนะโอเคต่อเกมที่2ครับผมไปฮะ โอเคครับผมมา ต่อเกมที่ 2 สำหรับ Kingsley โกมองนะครับผม
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven. It doesn't get a whole lot better than this.
ค่อน ข้างได้เลยนะ speed กระชากเนี้ยกระชากได้ดีเลยนะ
The conditions are utopian.
กระชากหายเหมือนกันนะฮะ โกมองนะครับผม
The sky is blue
มา
and the players are with us for a football match so widely and this most special of games.
เกมนี้ อยาก ขอแค่ย้ำขอแค่แม่เหล็กก็ พอแล้ว มาที่โกมองครับผมโกมองกระชากมาอย่างนี้ไปคนเดียวเดียวครับผมความเร็วระดับนี้
Well, this really is a great venue.
โอ้โหเชี่ยอย่าง ไวเลยฮะ
It adds so much character to every game it stages.
ปัดเข้าใน สบายแล้วก็ เปิดโค้งๆโอ้โห เปิดย้อนหลังไป นิดนึงฮะ
Just miss it. We are up and running already.
แต่ความเร็วได้จัดจริงๆนะ ดักสวย โกมองได้ครับผม
The ball's come loose and the chase is on.
มาที่ฮาคิ มี่ฮะ ฮาคิมี่เราโกมองวิ่งมาอย่างนี้แล้วก็เปิดโค้งๆโอ้โหลูกนี้
Coman. And the shot!
ยิงท่าดีๆไม่เป็นจริงๆอะ ต้องเล่นท่ายากครับผมมา
And it's Kane.
โอ้โห มาที่โกมอง
Hakimi drives it forward.
ไปฝั่งนู้นเมสซี่ครับผม มาที่คริสเตียโนมาแทงมาที่โกมองลูกนี้คนเดียวหลุด
Into the channel.
แน่ๆโอ้โห
He gets past his man.
เล่นอย่างนี้เลยเห
He's been bundled over.
รอ
That is a foul.
โอ้โห อย่าบอกว่าเจ็บด้วย
Yellow or red?
ใบแดงเลยครับผม
It is red.
เชี่ยหลุดไปแล้วนะ
There is concern on the faces of the players standing around him here.
ฮะ ไม่มีใคร วิ่งทันแน่นอน โอ้โหเล่นอย่างนี้
There may be some scope for debate over the seriousness of the offence, but none over its repercussions.
เมสซี่โอ้ โหลูกนี้ไม่น่าเข้าฮะ โอ้เสียดายว่ะ
See out the rest of the game with 10 men.
หลุดไปแล้วนะ ล็อกนิดหน่อยยิงได้เลยนะโอ้เจ็บเลยนะฮะผมโกมองฮะ เจ็บเลย เจ็บ ยาวด้วยนะ
And there's the end of the first half.
ผม
So the other team has broken through, but
เสียบกันได้นะผม โอเคต่อครึ่งหลัง
trying.
ลงได้ปะวะครึ่งหลังนะ
Interesting game up to now.
โอ้โห กำลังใช้ speed แต่ความเร็วนี่จี๊ดจริงนะความเร็วจี๊ดมากสงสั้นเปิดบอลก็ได้
Still after 45 minutes, it is still goalless.
นะ ได้นะ นะผมโอ้โหโกมองแม่งโดนเสียบ
Perhaps after half.
โอเคผมมาต่อลงได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
Things going for the second half.
คิงส์ลีย์โกมอง แต่มีฝั่ง นู้นเห็นอยู่น่าจะ
No score in the first half.
ใช่
Who's ready to go for it now?
มาโรนดูปาดมากูมองอย่างงี้ยิงก่อนละกันโอ้โหไปกดแรงไปหน่อยฮะ กเอาชัวร์โอ้เสียดาย นะ
Hoists it forward.
เอาชัวร์ไปหน่อย เอาชัวร์ไปหน่อยนะผมกะแบบเสียบเสาเลยไง เสียดายเลยกู มาที่คริสเตียโนปาดไปอีกทีครับผมโกมองอะโอ้โหไม่ไหวแต่ยังได้อยู่มา
He's left his man.
ไปคนเดียวไม่ส่งไม่ส่งโอ้โหเสียบอีก แล้ววะ
And a free kick in a very dangerous area.
เชี่ยเล่นอย่าง งี้ โอ้โห ยอมอะ
There's no messing about, it is red.
แดง โอ้โห ไม่ใช่แล้ว ว่าไม่ใช่แล้ว
Well, this is worrying. He is not the sort of player who tends to stay down.
กูมองกู เละอย่างเงี้ย โหอย่างงี้เละ แน่
They are now a 9-man team.
เมสซี่มึงต้องเข้าแล้วล่ะลูกเนี้ย ต้องเข้าแล้วล่ะโดนไป2ทีแล้ว นะ
He was the one player.
เรียบร้อยดีครับผมโอ้โห
How's that for a goal?
กูมองดูเสียบ2ทีแม่งเอ้ย
Sumptuous finish,
ไม่ใช่ขามันหักแล้วบ
absolute joy!
่ นะ โอ้โห
And he's produced a beauty.
เล่นอย่างงี้ เล่นอย่างงี้ มาที่รายการนะผม
Well, it's good stuff.
กูมองกูยังอยู่ ว่ะอึดว่ะ
This is better. Yeah,
<laughs> อึด ว่ะอึดว่ะนะ
hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
ผมมา ปัดมากูมองอีก ครั้งฝากมาดูยกมาเสียบกูอีกเสียบอีก
Spot on, Peter.
<laughs> โอ้โหแต่เหนื่อยนะน่าจะเจ็บแล้วล่ะมีชะงักครับผม
It's been intercepted, and that will come to nothing.
เวลา วิ่งน่าจะชะงักไปแล้วโอ้โหเสียบ กันอย่างนี้
And it's Kane. Very firm in standing his ground there.
มาที่ โกมองครับผม
It is a tough, full contact contest.
เวลาวิ่งเมื่อ กี้เหมือนจะชะงักนะทุกคน แต่ก็แทงบอลสวยๆได้เหมือนกันนะผมมา
And he's away.
แอดซิดหรือเปล่าลูกนี้โดยิงโอ้โหยิงบอดจังวะ นะ มาที่รายการ เมสซี่ฝากมาโกมองลูกนี้
Messi.
แหละมึงเอ๋ยยิงโอ้โหเมื่อไหร่จะเข้าสักทีวะ
Oh, he's in!
กูงึดเลยนะโอ้โห
Martinez.
เกมนี้แม่ง อะไรก็ไม่รู้อะตั้งโดนเสียบทั้งติดเซฟทั้งทุกอย่างเลย
Now it's Kane.
อะไรก็ไม่รู้ มา ลุยกันต่อ
Keep calm and carry on.
นะผม กู มองกู
That's the job in a nutshell now.
น่าสงสารจังวะ โดนเละเกมเนี้ย มาที่รายการครับผมเมสซี่ ฮะ
And here's Messi.
ฝากที่โกมอง โกมองฝากฝั่งนู้นแล้วก็วิ่งมาแล้วลูกนี้
Coman. Hakimi. Coman.
ยกโค้งๆโดนัทโอ้โห
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but
โกมันก็ มือยาวจังเลยนะ นะ ดักสวย
will they?
มา โกมองวิ่งมา ไม่น่าจะไหวนะ โอเค ผม
And that is the end of it.
จบเกมที่ 2 โอ้เกมนี้แม่งอย่างเชี่ยเลย
They hung on right till the finish.
อ่ะคือแม่งอะไรก็ไม่รู้นะ
Terrific contest.
แม่งโคตรมั่วกดไม่ติดโดน
Really might have tipped either way.
เสียบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมด
The margins were tiny.
<laughs> นะผมเป็นเมสซี่
Just a goal in it.
แล้วก็โกมองครับผม นะโอ้โหโดนเสียบแบบเละมากเกมนี้นะแต่ก็ความเร็วแม่ง
That was enough. All over, but credit to them, they upped their game in the end,
จี๊ดจริง นะผมมา ต่อเกมที่3 ผมกำลังเดือดเลยฮะมา
and I think they got what they deserved.
โอเคผมมาต่อเกมที่3แล้วนะผมนะโอ้กำลังเดือดเลยครับผมโกมองนะโดนเสียบ
Well, we have the most perfect day for you. A warm hello in every sense of the word.
กระจายครับผม นะแต่แม่งกดยิงไม่ติดหลายครั้งกันนะ
The sun is out and football has a special place on this most idyllic.
เป็นหา อะไรไม่รู้ นะ มา โกมองครับผมฝากให้โดฮะ
Now it's Cristiano Ronaldo.
ดูเราโกมองวิ่งแทงลูกนี้ไปคนเดียวครับผมหลุดแล้วฮะ
Coman
ขออย่าเสียบ
gets the better of his man.
กูก็พอแล้วผมลูกนี้โกมองโอ้โหมึงจะเสียบอย่างเดียวเลยฮะ
Chance. Room for a shot.
เอาจนได้ครับผม
That's a mistimed tackle, and it is a penalty.
มันจะเสียบ กันอย่างเดียวเลยว่ะ เห็นเร็วๆหน่อยไม่ ได้จริงๆพวกนี้
And that is a huge moment in the context of the game.
แม่งโคตรเชี่ยเลย นะโอ้โหเสียบอย่างงี้ก็ไม่ ไหวนะฮะ
So this to restore parity.
มาเมสซี่โอ้โห วัดดวงเหรอเมสซี่เหรอ จะโทษไม่ค่อยมีดวงกับเขาอะดิ กูว่าเลยเฮ้ยได้เข้าอ่ะเชี่ยเข้าอ่ะนะเจ้าแม่งก็น่าเกลียดไปนะอย่า เสียบอย่าเสียบเลยว่ะนะ
He was just never going to miss.
ผม
Well, that looked a simple case of giving the keeper the eye and just slipping the ball to the other side.
อย่างนี้ก็ ตาย ฮะ ตาย นักเตะกูตาย นะ เห็นเร็วๆหน่อย ไม่ได้แม่งเสียบอย่างเดียวเลย
That was clever.
มา
Back.
โอเคผมจบครึ่ง แรกฮะ
That'll be the final action of the first half.
ก็ ความเร็วจัด จริงๆครับผมความเร็วไม่จัด แต่
Well, it's been a
ที่แบบ
crazy game so far.
เสียวๆก็คือแม่งพวกเสียบนะผม พวกฝ่ายตรงข้ามที่แม่งเจอเร็วๆไม่ได้
Played out in extraordinary fashion and the score on the line.
แม่งเสียบอย่าง เดียว ฮะ โอ้บางทีแม่งก็นะโอ้ก็เกินไป บางทีนะผม
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it? I mean,
อย่างนี้ก็ตายตั้งเตะตายครับผมโดนเสียบ
from what we've seen
2-3 ทียังเจ็บ
so far, both sides have provided ample evidence that
แน่นอนฮะ โอ้โหต้องเลี่ยงหน่อยความเร็วนะผม
they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them that the next one
ต้องให้มันหลุดจริงๆอ่ะถ้า เบียดกันอยู่เนี่ยโดนเสียบแน่ๆนะมา ต่อเกมครึ่งหลัง ฮะ มาที่โคมองครับผม
hoists it forward.
ฝากมาที่เมสซี่ เมสซี่ปาดขึ้นหน้ามาคริสเตียนโนยกไปเลยลูก
Messi.
นี้
Into the channel.
ฟานไดเหรอฟานไดโกมอง
Coman is onto it, can take it on.
ก็ยังทันแล้ว ก็ได้เปิดด้วยโดนยิงโอ้โห
Hits one! It's anyone's ball.
ไม่เข้า ครับผม
Oh, that is asking for trouble.
โกมองอีกที แล้วก็เปิดโค้งๆนะ มา
Dijk is there to heave it away.
แล้วก็ โกมองอีกที โกมองวนกระชากเข้าในมาแล้วก็เปิดอีกทีโอ้โห คือความเร็วมันคล่องตัวจัดนะคล่อง ตัวมากเลย
And Dijk goes looking.
นะ มาที่โกมองครับผมมาดู ฮะ
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
ไรกาด โกมองวิ่งแล้วฝั่งนี้เมสซี่ไปโกมองมาไรกาดแล้วก็แทง
but will they?
เมสซี่มาแล้วก็ปาดมาเมส
Loses his balance and loses the ball.
ซี่ลูกนี้โอ้โหไม่ได้ยิงฮะ
Get that clear.
Keep calm and carry on.
มาที่ฮาคิมิครับผม
That's the job in a nutshell now.
ฝากโกมองโกมองปาดเมสซี่ยกมาที่โกมองอย่างนี้แทงมายิงโอ้โหไม่ถึงอันซูฟาติ อันซูโอ้โห เชี่ยแม่งโกมองไม่ยังสุดแม่ง นะยังไม่ได้ครับผม ยังไม่ได้ฮะ มา โอกาสยังมี
And it's been taken short.
ปาดนะ
Maldini eases him off the ball.
โอ้โห แม่ง เกมนี้สุดเหมือนกันนะโกมองหาช่องดีความเร็วได้คือแม่งโอกาสหลายๆอย่างแม่งให้แบบสุดอะนะมาเมสซี่เปิดโค้งโค้งได้ไหม มาที่โกมองโอ้โหจบ เกมครับผมที่ 3ฮะ
So that's it. It is all over.
ใช่แม่งโกมองคือมันสุดเรื่องความเร็วจริงๆทุกคนค
It's a game
วามเร็วแม่งสุดมากนะฮะส่งสั้นเปิดบอลโอเค
memorable for its fluctuation of fortunes, astonishing turnaround.
นะผมแต่เกมนี้แม่งเฮ้ย
Your reflections then, Jim?
เสียดายหลายจังหวะแม่ง
Well, the surprise for me was seeing the team look so feeble in what is usually a strong and protected area.
โห นะ โอเค ประมาณนี้ แล้วกันนะผม เมสซี่ได้ไป 8นะผม ยิงไป 3 เม็ดว่ะ
The centre of their defence looked open
เมสซี่ยิง 3 นะ
and very, very unsafe.
โรนัลโด assist ไป1นะผม
So that's it for today.
โกมอง ก็ 0 นะแต่แม่งความเร็วแม่งจัดจริงๆนะความเร็วจัดมากจนแบบใช่แม่งถ้ามันได้หลุดคือหลุดแบบจริงๆอะนะต้องเสียบถึงจะเอาอยู่แต่โดนเสียบมาโอ้โหหลายครั้งมากครับผมตั้งแต่เล่นมาเนี่ยนะโอเคถือว่าสุดนะเรื่องความเร็วแม่งจัดจริงๆแล้วก็ส่งสั้นเปิดบอลโอเคเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับโกมองนะฮะค่อนข้างสุดเหมือนกันนะผมส่วนใครจะปั๊ม
Thank you, Jim. And good afternoon all.
GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.